ในระบบ Enterprise Manager เมนู ไอ ซี Setup ที่หน้าต่างกำหนดรหัสที่เก็บสินค้า การกำหนดรหัสที่เก็บสินค้า เป็นการกำหนดรหัสที่เก็บสินค้าของบริษัท เพื่อนำไปใช้ในการบันทึกข้อมูลรายวันเมื่อกิจการมีการจัดเก็บสินค้าด้วย และมีการแบ่งออกเป็นที่เก็บสินค้าต่างๆค่ะ ซึ่งการกำหนดที่เก็บสินค้าจะผูกกับรหัสคลังสินค้าด้วยนะคะ มาดูวิธีการกำหนดรหัสที่เก็บสินค้าค่ะ การกำหนดรหัสที่เก็บสินค้านะคะ เริ่มจากรหัสที่เก็บ สามารถระบุรหัสที่เก็บลงไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสแบบตัวเลขหรืออักขระค่ะ จากนั้นชื่อที่เก็บนะคะ อาจจะแบ่งออกเป็นโซน หรืออาจจะแบ่งออกเป็นชั้นวางต่างๆนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าที่เก็บสินค้านะคะ ที่เก็บสินค้าภาษาอังกฤษค่ะ สามารถระบุชื่อที่เก็บลงไปได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของชื่อที่เก็บยังจะต้องผูกกับคลังด้วยนะคะ ว่าที่เก็บนี้อยู่ในคลังไหนนะคะ โดยที่ช่องรหัสคลังสินค้า ก็สามารถคลิกลูกศรลงมานะคะ ซึ่งโปรแกรมก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าต่างกำหนดรหัสคลังสินค้า เพื่ออ้างอิงมาผูกกับที่เก็บสินค้าค่ะ จากนั้นนะหากมีระบุหมายเหตุเพิ่มเติมก็ระบุลงไปได้เลย จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสที่เก็บสินค้าค่ะ